สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการทำนักเก็ตไก่นะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาดูการทำนักเก็ตไก่นะครับอ่าก็จะมีนักเก็ต แล้วก็จะมี ซอสพริกนะครับ แล้วก็จะมี น้ำมันนะครับอ่าวิธีการต้องทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมไปรับชมกันเลยนะครับโจโจ้ไปรับชมกันเลยครับ เปิดแล้วครับ
อ่ะ
ครับต่อไปเรามาดูการทอดเลยนะครับผม
ใส่น้ำมันพืชลงไป
ใช่ครับ มาเลยนะครับ
อ่ะรอให้น้ำมันร้อนก่อน รอให้น้ำมันร้อนก่อนครับ ลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้น้ำมันร้อนก่อน ให้เขาเงียบๆเสียงโป๊ะปะโป๊ะปะก่อน เออ อ่ะเราใส่ก่อนหนึ่งชิ้น ลองก่อน อ่ะค่อยๆใส่นะเออ ลองก่อนหนึ่งชิ้นว่าเขาร้อนพอหรือยัง อ่ะใส่ลงมา อ่ะตักหลายชิ้นหน่อยก็ได้ลูก เราแช่ฟิตไว้ไงมันก็เลยมันเป็นน้ำน้ำแข็งไงมันก็เลยแตกปุ๊บปะปุ๊บปะ อ่ะใส่อีก อ่ะใส่ลงมาน้ำมันเราเยอะอยู่ อย่าโยนอย่าโยน
ไม่ได้โยนครับ
โยนคนทอดจะแย่ อ่ะใส่อีก ค่อยๆอ่ะ โอเคเอาเท่านี้ก่อน
ครับ
อืมเดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยเพราะน้ำมันร้อนแล้วนะ เอาตั้งไว้ก่อน นะ อ่า ตั้งก็ นี่ก่อน เราก็ตัด กลับด้านเนาะเขาจะได้สุกเข้ากันนะ โอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอา ที่ตัก กระชอน นะดูก่อน ว่าเขาเหลืองพอหรือยังนะ นี่เอาเหลืองประมาณนี้นะ นี่ มา มาดูดิ
ครับ
นี่เหลืองประมาณนี้นะ แล้วก็ตักขึ้นนะ กี่นาทีแล้ว
สี่นาทีครับ
เนาะสลัดนะ สลัดให้หมดน้ำมัน เราก็ใช้กระมังรูมาลองอีกทีหนึ่งเนาะให้น้ำมันเขาสะเด็ดนะ อันนี้เราก็จะทอดต่อเลยนะ โอเคอ่ะ สต็อปไว้แค่นี้ก่อนลูก อันนี้เดี๋ยวแม่ทอดต่อเดี๋ยวจะนาน
เสร็จแล้วนะครับทุกคน นักเก็ตครับ
อ่ะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำ
ซอสพริกอะไร
น้ำจิ้มซอสพริกครับ
อ่า โอเค
ก็อย่าลืมทำตามได้เลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ